สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอสจะมารีวิวสินค้านะคะ หลังจากที่เรา ซื้อขากล้องมานะคะ ในราคาไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนอันนี้อยู่ที่ 70 บาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะ ว่าข้างในนะคะ มันจะตรงปกไหมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะให้ดูแบบอุปกรณ์นะคะที่ใช้ทำงานนะคะว่า ในระหว่างวันหรือการทำงานของเรามีอะไรบ้างนะคะในระหว่าง ที่ เราอัดคลิปนะคะ เราก็จะมีเครื่องมือสื่อสารอยู่วางอยู่ข้างๆ แล้วก็ อุปกรณ์ขากล้องนะคะเยอะแยะมากมาย เดี๋ยว มาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะจะตรงปกไหมนะคะ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะว่าข้างในจะตรงปกไหมนะคะ ได้กิ๊บแก้มมาแล้วนะคะ เขาบอกว่า ให้ทำเป็นวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะ รีวิวสินค้านะคะว่าสินค้าที่เรา ซื้อมาตรงปกไหมนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นอุปกรณ์ขากล้องนะคะ ราคาไม่ถึงร้อยนะคะ เพราะว่าเงินเดือนเราได้เยอะเราก็เลยซื้อของราคาประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่นะคะทุกคนเขาห่อมาอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นขากล้องแบบนี้นะคะ นี่ได้มาแล้ว เราก็จะแกะดูข้างในนะคะ อุ้ย
บ้านแกลมเรือนบ้านเย็น
ลมลื่นค่ะ
เดี๋ยวนี้สิ
อุ้ยน่ากินจัง แล้วก็นี่มีถุงให้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่มีถุงให้ด้วยนะคะ ดูนะคะว่าจะตรงปกไหมนะคะ ราคา 79 บาทนะคะ ทุกคน TikTok สั่งซื้อมานะคะ นี่มีถุงอย่างดีเลยนะคะ มีถุงห่ออย่างดีเลย ว้าว แบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ปรับขาได้นะคะ ระดับหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ จะใส่ยังไงเนาะเดี๋ยวทำดูก่อนนะคะ จะทำถูกไหมเนี่ย อันนี้จะอยู่ตำแหน่งไหนอ๋อน่าจะอยู่แบบนี้เนาะ อ๋ออันนี้หมุนแบบนี้นะคะทุกคนนะ อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะส่วนอันนี้ก็คือจะ หมุนไปหมุนมาแบบนี้เหรอ เอ้า อันนี้หมุนแบบนี้นะคะ อ๋อ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวต้องซ้อมหมุนก่อนนะคะทุกคนนะ มันต้องเป็นแบบนี้นะหรือว่า หันผิดทางนะทุกคน เดี๋ยวหาหมุนใหม่นะ อันนี้น่าจะอยู่แบบนี้นะ ส่วนอันนี้ก็ อ๋อน่าจะหมุนแบบนี้ค่ะทุกคน อ๋อเข้าใจละ อ๋ออันนี้แบบนี้อ๋อเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ เราก็จะใส่ โทรศัพท์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะหมุนได้รอบเลยนะคะ นี่ อ๋อ อันนี้เป็นของเล่นชิ้นใหม่นะคะ นี่นะคะ แล้วมาดูนะคะอุปกรณ์ของเอสนะคะทุกคนนะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะทุกคนนะที่เอสซื้อมานะคะราคาก็ ไม่แพงเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ที่59 บาทนะคะ นี่ใครสนใจ บ้างนะคะ นี่นะคะก็จะมี แบบนี้นะคะแล้วก็ แบบนี้เลยนะคะ นะคะอันนี้ในราคา69 บาทนะคะตรงปกอยู่นะคะทุกคนอันนี้ก็สามารถปรับได้นะคะขาก็แข็งแรงอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะคือปรับให้มันแบบสูงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะความสูงนะคะ ได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าอันนี้จะปรับได้ระดับ3ชั้นเลยนะคะ แต่อันนี้ปรับให้ดูแบบว่า เล็กๆน้อยๆนะคะมันหมุนรอบได้นะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะเอจะชอบซื้อมาใช้นะคะทุกคน ราคาไม่แพง1อันแล้วนะ นี่นะคะเราก็จะมี แบบนี้นะคะเอาไว้ตั้งโทรศัพท์นะคะ power bank แม่จ๋าหล่น เราก็จะมีไว้3อันนะคะ ทุกคน อาจจะมี1 2 3อันนะคะ และอันนี้ตัวท็อปเลยนะคะ ซื้อมามันจะมีสองข้างแล้วก็จะมีไฟด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับ คนที่ทำคอนเทนต์หรือยูทูบเบอร์นะคะ เอามาโชว์ให้ดูนะคะ แต่ราคาไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนเข้าไปจิ้มในตะกร้าช่องต่อๆได้นะคะ อันนี้ก็มีไฟนะคะ เสียบก็ใช้ไฟได้นะคะสำหรับ การทำงานของเรานะคะ ทุกคนก็จะมีรวมแล้วอันนี้ของใหม่นะคะนี่น้องใหม่นะคะ ทุกคนอันนี้ซื้อมาก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ของถูกและดีมันก็มีอยู่จริงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากพี่น้องทุกคนนะคะ พี่น้องป้องปายนะคะ มารีวิวนะคะ สินค้าจากช่องโตโต้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นอุปกรณ์นะคะของยูทูบเบอร์ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะสำหรับเทปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่ แวะมาชมนะคะ รีวิว ขากล้องนะคะ ซึ่งเป็น ของราคาถูกแล้วก็ดีจริงๆนะคะ ก็สมกับราคานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้โยกย้ายหรือ เอาไปตรงไหนนะคะ ก็คือวางไว้โต๊ะทำงาน แล้วก็ใช้เวลาถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็น ถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งสามารถปรับได้นะคะ ขอบคุณเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกกำลังใจสำหรับแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย